เตรียมแล้วบัด
ครับ
ถ้าถ้าเลขวิ่งนี่บ่พลาดเด้เนาะพ่อเนาะ
บ่พลาดเลย คือหันผมให้วิ่งหกล่องเก้าเป็นได้ครับ
งวดที่
เขาครับว่า งวดได้ก็วิ่งหกล่องหาเข้าแล้วครับ หากับหกเนี่ยจังได้กับ มาเถอะ อยากท้าว่าขันหากับหกบ่มาเนี่ยมาถามกันขึ้นหรือน้ำพอยังไม่ทราบ
เด้อ
เอ
เอ
อเอา
อ ถ้าผมว่าถ้าเลขบ่มีงวดนั้น ถ้าเลขบ่มีศูนย์เนี่ย ผมสิเศร้าปล่อยเลย YouTube นี่แอดมินนี่แต่ว่า ออกมาตีนยันนี้ก็บ่มากิ่งมาอยู่หลักสิบคือเก่าศูนย์
อืม
บ่
ออกมาศูนย์สี่แล้วแม่นบ่พอ
ครับ
นั่นได้เห็นบ่ <laughs> เก่งคักคันผู้ใดวิ่งเลขผมนี่ เงินแสนเงินล้านได้รถมันน่ะ แม่นมาตาเปิดบ้างมันเปิดแท่งมันน่ะ
แม่นปานเปิดแท่งติ
ครับ งวดนี้กันเนี่ยหากับหกสองตัวเนี่ยเบิ่ง ต้องมา
ติ
หมูมาตัวหนึ่งกับมาตัวหนึ่งล่ะ
เอาสู้นิ้วไม่รู้พอคือสู้ดีดีแต่ว่าหัน
ครับ หากับหกเนี่ย
เห็นบ่เห็นจังซี่ไหม
<laughs> หากับหกสองตัวเนี่ยว่าเถอะ
เดี๋ยวเด้อ
ต้องมามันเนาะ บางที่ก็มาบัดทั้งสองตัวแล้วหากับหกเนี่ย เออบ่มาหากับมาหกมาหกกับมาหาแต่สองตัวมาแท้
เออ ครับ
เออ แต่ว่าเก้าสองงวดแล้วบ่มางวดที่สามผมเนี่ยตีนยันไว้เยอะเลยนี่
สิให้พ่อร้องเป็นเพลงอีกอยู่มันสิคล้องกันอีกบ่
เออ <laughs> งวดที่สามยันตีนยันไว้อยู่เก้ามาแท้งวดนี้ อืมตัวเด่นเดี๋ยวก็รู้ว่าตัวเด่นเด่นให้ตัวใดเนาะ
น้องเวลมาถ่าเขียนเลขคุณตาเนี่ย
เออ มันเป็นจังซั่น ลักษณะ โอ้ยอยากให้เพิ่นได้เนาะ
จ้ะ
อืม
แนวทางเด้อจ้าพี่น้อง
อืม เพิ่นได้นำอยู่ผู้หนึ่งอยู่ผู้หญิงน่ะเพิ่นได้นำอยู่
มา
เออเพิ่นซื้อนำอยู่สี่หกหั่น
แม่ไปบอกเพิ่นตอนใดบาดบอก เอฟ ซี ทางอยู่
ก็เพิ่นโทรมาหาเด้เออ
บ่
เอาไว้เด้อเลขดังข่อยนั่น
อืม
สี่สี่หกสี่สี่เจ็ด สองหางเท่านี้ล่ะ
จ้า
กับสี่หกสี่เจ็ดบนหกล่างมาแน่น่ะเพิ่นเลยได้เจ้าของเอาซื้อแตะบนมันมักบนเนาะ
อืม
อืม ล่างก็เน้นให้ หกเก้าเก้าหกกับ หกศูนย์ กับไปเจ็ดหกคนตัวเน้นให้มันบ่ล่ะไม่ได้สามหางท่าน
จ้า
มันบ่มาติ มันบ่มากบ่มานำกันรถเสียบ่เป็นหยังดอกบ่เสียใจดอกซั่นนะ ม่วนมันสิมาสิมาดอกคิดว่า อืมมันเป็นซั่น ให้บอกเอาบ่ นี่เขียนตามนี่เลิศ บอกก็ได้ มันจังคัก บอก
จ้าเอามีตัวใดพ่อ
เอาบนก่อนเนาะ
จ้า
เอาสามหางก่อน
ค่ะ
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
เออ <coughs> ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
แล้วก็ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งเนาะ
จ้า
ศูนย์ห้าสาม เอา
เอาคือกลับกัน
ครับจ้ะให้ครับจ้ะ
เจ้
เออตัวเดียวแหละเรียก ให้ครับมันมีสี่ตัวเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
พอแล้ว ให้ครับเลยดิ ให้เท่านี้เนาะ <laughs> บัดนี้ บนบัดนี้บนสองตัว
บน สองตัวบน
ครับ บนสองตัวบน ห้าแปด
ห้าแปด
ครับ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามห้า
สามห้า
เออนั่น ล่างมัน
ล่าง
<laughs> แปดเก้า
ล่าง
แปดเก้า
แปดเก้า
แปดห้า
แปดห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หกเก้า
หกเก้า
จบแล้วที่ตอนนี้นะ
จบ
ครับ หลายอยู่ ถ้าอยากวิ่งก็วิ่งหกล่องห้า
วิ่งหกรองห้า
ครับ
บนล่างบนหรือล่าง
บนล่างแม่น้ำกันเบิ้ลล่ะ
อ๋อวิ่งบนล่าง
<laughs> เออใครจะได้สามตัวคือเอาสามใส่น่ะ หกห้าสามมันน่ะ ใครจะได้สามตัวว่าแต่ว่าให้วิ่งสองตัวพันน่ะ สิว่าได้อีกคนเนาะ <laughs> เอานั่นนะ
สูตรใดก็พ่อสูตรมือนี่
อุบลครับสู่อุบลอย่างเดียว
อุบลอย่างเดียว
บ่มีอย่างอื่นมาแกมเลยครับ
บ่เอาฟันบ่เอาทูบมาใส่มันบ่
บ่เอาใส่เลยครับ
โอ
อืม้
สิบ่ได้มั่วเนาะ
บ่ได้มั่ว
ฟันตรงๆเลย
มันสิมาหลอนมาได้ผมก็บ่เอาวัน
ครับ
ฟันมาได้ก็บ่เอาเด้า
ครับ
อืม เพิ่นให้ถึกแล้วมาหลอนไหมนั่นน่ะ
เอาเด่นบาทนี่พ่อเน้นบาทนี่
อืม
อ้าวเนี่ยก็คือสามตัวคือเก้าห้าแปดเด้อ
เก้าห้าแปด
เออ เก้าห้าแปดครับ เอาเก้าห้าแปดครับห้าศูนย์สามไป
เก้าห้าแปดกับห้าศูนย์สาม
เออ มักมัดสุดตัวอะไรก็ดีตัวเดียวกันนั่นล่ะ หมุนเอา
จ้าสองตัวบาทนี่พ่อ
สองตัวก็มัก ห้าแปดนะครับ
มักหาแปดอันนี้คือสองตัวบน
ครับห้าแปดกับศูนย์สามนี่นะ
ห้าแปดกับศูนย์สาม
อืม ตัวลงมามันก็เท่านั้นล่ะ
ล่างบาทนี่พ่อล่าง
เอา
สองตัวล่าง
สองตัวล่างเดี๋ยวซุ่มของเจ้าขีดเส้นใต้เนาะ
จ้า
เออแปดเก้าครับ
แปดเก้า
แปดเก้ากับ เจ็ดแปดเก้ากับแปดห้าไป
แปดเก้ากับแปดห้า
ครับ อืม
จ้ะ
<coughs> ตอนนี้ล่ะ
เท่านี้เนาะ
ขีดเส้นใต้เนาะเนาะ
ขีดเส้นใต้ละ
เออเท่านั้นก็มีเท่านั้นคือจบแล้ว
จบ
บ่มีเพิ่มอีกแล้วครับบัดงวดนี้เอาเด็ดขาดเลยอืม
อืม
แม้ที่ฝันมาได้ก็สร้าง คือสิให้อยู่ในเลข
ครับ
ให้อยู่ในคือวันที่สองเด่นตัวเดียว บนล่างอย่างละตัวน่ะ วันที่สอง <laughs> ฟันในหางเดียววันแม่วันที่สองอ่ะเอา
ครับ
อืม นี่เท่านี้แหละ มันว่าขังว่า
อืม
ถือว่าเข็นถือว่าเน้นมากคักแล้วมันบ่
เน้นมาคักแล้ว
ครับ
มันมันจะว่าขังว่าเห็ดบ่คักมัน
คัดคัดออกมาคักแล้วมันบอกพอ
ว่าใจ
คัด
เหนียวต้นยางต้น
<laughs>
นะที่ว่า
อย่างติดยังวัน
ก็ติดอันนี้แล้ว
<laughs>
ถึงแล้วติดแล้วมัน
ติดแล้วติดแล้วอ่ะ
เออติดแล้ว ติดไว้เปลี่ยนเลยที่ก็เรียกกัน
<laughs> เอามาติดหนึ่งวันพี่น้องพ่อปีซ่าไปคมติดเอ็ดเลียน
บ่นี่ไปว่างแทน
เอากระดาษเล็ก
มันเลี้ยวไปเห็นอันนี้ นี่ว่าตาฟางอะนะเลี้ยวไปเห็นบางหัน
พี่น้องกระดาษแมงวันแต่ยังว่าวะ
มันเลี้ยวไปเห็นบางนี่มันตาฟาง
แมงวันมานำมันให้ขี่แกบไก่พี่น้องเอาเฮฮาเอาแกบไก่มาใส่เข่า
เอ อ
เอาพ่อเบิ้งบาทนี่
ฮะ เออ
เบิ่งดูเอาอ่านเบิ่งดู
อืมอันเบิ่งเถอะ
เอาให้พ่ออ่านสุฟังแน่
ครับ
เก้าห้าแปด ห้าศูนย์สาม ศูนย์สองหนึ่ง
พ่อเอาไหมเอาไหมอย่าเฝ้าบ่เฝ้าบ่ฟังบ่ท่าน
เอา
เอาไหมพ่อตัวได้พ่อ
<coughs> มันมีมันมีสี่ตัวเด้อ เก้าห้าแปด ห้าศูนย์สาม ศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ห้าสามเท่านี้นะครับ
บนแม่นบ่นี่พ่อ
บนครับอืม
อืม ต่อไปเป็นทางลุ่มบัดนี้
ทางลุ่มมัน เอ่อทางลุ่มก็ให้ เอ่อบนเนาะสองตัวบนเนาะ เอาสองตัวบนก่อนบ่ คือห้าแปดศูนย์สามสองหนึ่งกับสามห้า
ครับ
เอาทางลุ่มมัน
ครับ
ทางลุ่มเด่นสุดละแปดเก้า แปดห้า เจ็ดเก้า หกเก้าเท่านี้นะครับ
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
เท่านี้
อ่อนซ่อน
แขนแขนโดดๆเลย
เบิดแล้วแมันบ่พ่อ
อ่า เลือดเลือดเลือด
อ้าวบาทนี่
เออ อยู่ในนี่แหละครับวันที่หนึ่งก็ได้
ยกขึ้นอีกอย่างน้อยนะพ่อพ่อยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ในเลขท้ายสองตัวก็อยู่ในนี่แหละ ครับ
เออนั่นละ
บ่ไปใช้อยู่ในนี่ละ
บ่ไปใส่ติ
บ่
ขังไว้แล้วมันบ่
ค้างมาแล้ว
อีหยังก็ได้ยินแต่ว่าคันบ่บ่ออกให้ยินดีขึ้นเงินมาติแม่นอีหลีบ่
ไม่ ถ้าพิสูจน์ได้เรื่องว่า หกกับห้าไม่มาเนี่ย
ฟ้า
บ่ได้ว่าต้องมาแท้ว่าเถอะย่างกันมาได้หกกับห้าเนี่ย
บ่ บ่กล้าเว้าเต็มปากเลยถึงเอาหัวมาทับก่อน
เออเดี๋ยว อันเก้าเนี่ยเด้องวดนี่เก้าเนี่ยมันโมมาสองงวดแล้วงวดที่สามผมว่ายันไปก็สิมาเก้าหมุนมาเก้าวันน่ะบ้านปลาไหลล่ะเก้าเนี่ย
ครับ ครับ
งวดนี่ เขามาหาซุมนี่ละ มาหาหมู่